อันนี้ยายซอย อั่น
ใส่เตย
เบอเตย ซอยไอ้เผอ
ใส่เสื้อข้าวต้มผัด
โอ้ <laughs> บ่ได้เอ็ดข้าวต้มผัดบ่
อืมให้มันเหี่ยว
คือคือ คือ คือมีมะเฟืองนำซั้นเนาะ
เมื่อเช้าจะมาตำเนี่ยนะ
เอามะเฟืองแล้วเอามาตำ
แหมมาตำใส่มะเข่งเด้มะเข่งเอามา
เอา
มาตั้งไว้
อันนี้แหละเอ็ดข้าวต้มผัดติ
แหมตำใบเตยแล้วก็ปั้นเอาน้ำมันแล้วก็ผัดใส่ข้าวแหละเนาะ
ล้างพร้อมแม่นบ่
แหมคือเรานึ่งข้าวแหละ
อืม
หอดเอา
ตำกว่าจะแหละติ
อืมมีแรกก็ได้ก็ได้เราก็ปั้นเอาน้ำมันสิ
โอ้แค่จะปั้นเอาน้ำมันซื่อ
ตำให้น้ำ เออ น้ำแห้วมันเท่านี้นะตำพอให้มัน
โอ้ นี่คือยายเติมน้ำบ่
อืมแล้วก็เอาน้ำมันคั้นแล้วก็เอาน้ำแหวกกรองมันแล้วก็เอาไปต้มใส่ข้าวให้มันแห้วถ้าใส่น้ำนั้นก็หาว
เออแล้วก็ กรองติ ว่าแม่นน้ำเบอร์ย่านาง
อืมเอาน้ำเตยเนาะสมุนไพรนะเนี่ย
สิเลยเบิ่งให้ได้นางแหน่ มันก็เป็นคือน้ำเบอร์ย่านางนี้ล่ะแต่ว่ามันหั้งหอม
อืมน้ำใบเตยเนาะ
เคี่ยวบ่บัดนี้ยาย
อืมเคี่ยวเอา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 อันนั้นเราก็พัดเข้าแล้วมันพอเคี่ยวแล้วพัดเข้า
เออเสิร์ฟเบอร์เตยเส้นหอมเลย
หอมเหรอ
เสื้อให้มันเป็นสีเสื้อมันเป็นสีแดงแล้วมันก็หาว
หอมข้าวต้มผัด หอมเสร็จได้ข้าวต้มผัดกับเสิร์ฟเบอร์เตย มื้อนี้เพิ่นก็อยู่บ้านพวกไปเด็บดำหน้ารับจ้างกับเฮามาเพิ่งมื้อ
อู้ กะทิน่ะใช้หลายห่าวนี้ติ
แม่นมันยังหน้ามันขึ้นมันคือเขาอั่นเขาเอ็ดอันข้าวเหนียวทุเรศ
เคี่ยวบ่บัดนี้อะ
ข้าวเหนียวมะม่วงแม่นแค่แบบนี้หน้ามันเขายังมีติดตองไปแล้วนะเออเอาได้โกยบ่
เอิ้นแล้วบัดนี้
มันกำลังเดือดแต่ว่าเดือดกับถ้าเฮอมันมันขึ้นหน้าพอพอแล้วก็ยังเติมใบเบอร์เตยลงแล้วก็เอาเข้าลงเลยแล้วก็น้ำตาลเกลือเกลือ
เออมันจะเป็นไม่ใช่น้ำตาล
อืม
เอาผัดมาปุ๊บแล้วมันก็บ่สุกมันก็คือ
มันก็เป็นกลางเนาะ
อ๋อ นี่เรา
แต่เบอร์เตย
กะทิได้แล้วเราก็เสิร์ฟ อั่น
เบอร์เตย
เบอเตย น้ำเบอเตย เอ้อ หอมดีเว้ย
เตยนะเย็นเอาแน่น้ำมันมันนะหอม
แต่ละอย่างนี่เอ็ดยะอีหลีเนาะบัดนี้เอาข้าวลงบ่บัดนี้
เออ
เติมเกลือ
ลงก่อน
นัวนัว
ใส่พอเลย
โอ้เสื้อหลายเฮานั้นติ
อืมว่าปริมาณเข้าไม่ทันซื้อน้ำตาลแล้วก็จักละเห็นเกลือหรือบ่ได้เดี๋ยวนี้
ดีดี
มันนอก
ข้าวเหนียว
เขาก็จะเติมได้
ข้าวเหนียว
ข้าวอันนี้น่ะมันเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อืมข้าวเหนียว
เขาทำข้าวเหนียวข้าวเหนียวทำขนมมีแต่ข้าวเหนียวทั้งนั้น
มันจะแกงแบบเผ็ด
เจ้าทำได้แค่ขนมจีน
โอ้ คันเฮ็ดขนมน่ะต้องข้าวเหนียวติ
แหนต้องข้าวเหนียวเขาสั่งซื้อข้าวเหนียวเข้าไปเป็นแป้งนะข้าวเคี่ยวงู ข้าวที่เม็ดสวยที่สุดนะเขาจะไปทำขนมนี่แหละ
อันนี้ก็เป็นข้าวเคี่ยวงูบ่
อันนี้เนี่ยเป็นข้าวกอคอหกแต่ว่าคันมีข้าวเคี่ยวงูเขาก็เอาเคี่ยวงูแล้วมาเอ็ด
โอ้ อันนี้เป็นข้าว กข หก
แต่ต้องเป็นข้าวเหนียวเท่านั้น
บัดนี้ก็เคี่ยวให้ข้าวสุกบ่แม่
แม่นเอาจนข้าวสุกอืมแต่ละเจ้าแต่นี้ไว้นะอะเอากระเพาะลงแบบนี้อืมเคาะลงเลยเอาเข้ามา
อ่า
เพลอล่ะ
แล้วมันจะว่า
นึกว่าเป็นไปเลย
มันจะว่ามันเป็นหยังมันมาเดี๋ยวเป็นหัว
มันได้อีห่อหนึ่งด้วยนะอย่างนี้
อืม
อืมกันว่าเอาห้องเธอ
โอ้ โดนเฮาเลอบัดนี้แม่นยังล่ะสุก
ถ้ามันสุกเลย
จนมันสุกแล้ว เต็มกระทะพอดีกันมันสุกนะต้มไปเขาเริ่มมากมันแห้งดอกน้ำอะ
มันสุกแล้วก็
กำลังเดือด
อืม
บัดนี้ก็เคี่ยวจนมันสุกพู้นล่ะติยาย
แหนเคี่ยวจนมันสุกแล้วก็น้ำตาลเซอร์เซอร์เดี๋ยวนี้มันก็เป็นตุ๊บตับเลยแหละมันยุดมันจะสุกมันก็ยุดไว้มันหวานเกินไป
อ้าวมันเริ่มแค้นแล้วติยาย
แค่แหละยายใส่น้ำตาลแล้วมันที่นี่ก็ใส่
โอ้ บ่ เคยจะสุกแล้วบ่ติ
เออแล้วอันนี้กินซิมเบิ่งเม็ดมัน ถ้าเม็ดมันสุกเราก็ใส่น้ำตาลได้
อ๋อ คันสุกแล้วยังเสิร์ เสิร์น้ำตาลเสิร์เลยมีได้
แม้นถ้ามัน
ถ้าซั้นมันจะเป็นตุ๊บตับ
เอาเตยอีกสักคนยาย
ถ้ามันเป็นแนวเลอตุ๊บตับ
เอ้ามันก็เป็นคือข้าวแข็งแต่เคี่ยวมันสุกเลยมันสุกอะไรยัง
โอ้ตุ๊บตับนั่นคือเป็นข้าวแข็งติ
เออมันสุกอะไรยัง
มันจะเป็นเรื่องหมมีซุปจะเถอะแต่ว่าข้าวต้มผัดเนี่ยเลอะเรื่องมีอ้อนเรื่องมีซุปจะเถอะ
มัน ใส่น้ำตาลเลยไหมมันสุกแล้วนะ
เออก็ใส่ยายสมควรใส่ก็ใส่
เออ น้ำตาลยายเลอะเป็นน้ำตาลแดงเดะ
แหม
น้ำตาลทรายแดง
หวาน
โอ้ เราเสื้อหลายทางนี้น่ะ
เออหลายเด้อมีหวานไม่แซ่บเด้อ
ว่าเรามีหวานเกินไปบ่
มันไม่หวานไม่แซ่บ
เดี๋ยวไอ้หนูมันบอกว่าหวานเกินไปนะยาย
ก็คงจะเป็นน้องหนูนี่แหละไม่กินน่ะ แต่ย่าหากินนะ
มันเข้าหลายต้องซื้อหลาย เดี๋ยวมันจะหวานเกินไป
หอมแท้
เออไบโอไม่ชอบกิน
อืม
ไบโอก็ไม่ชอบของหวาน
มาทางนี้เจ้าเอ็ดผิดเลยสแม่นี่
เต็มโปรยไว้ห่อข้าวต้มพัดนั่นละ
อืมๆเอ้ยเป็นซิกน้อยๆนะนี่บ่
แหม้เพราะว่าห่อจะได้สวยงาม
อัดกล้วยเลอะเป็นกล้วยเปอร์บางกล้วยน้ำว้า
แหม้กล้วยน้ำว้าอย่างเดียว
ข้าวต้มผัดแล้วก็ไปห่อแล้วก็ไปนึ่ง
โอ้เต็มกล้วยห่อติ
อืม
อันนี้ก็คือ เต็มห่อ
แหม
ยังละต้องเอาไปนึ่งอีกอยู่เทื่อหนึ่งโอ้ยคือหลายขั้นตอนแต่ขนมซุมเจ้า
แหมต้องมีไฟ
อันนี้คือเบอร์ตองห่อ เบอร์ตองห่อนี่ต้องทาน้ำมันบ่ยาย
ไม่ได้ทามันมันมะพร้าวอยู่นี่แล้วจะไปทาทำไม แล้วก็ห่อเลย
นี่นะ กันยังวะ มียาเอสข้าวต้ม
อืม แต่ว่าคันเอ็ดแล้วก็มันก็คุ้มเนาะก็เทิงกินเทิงลงวัดนำเฮ้ย
ก็ย้อนว่าเราเอาไปป้อนบ้านเมื่ออื่นนี่ละอย่างยาเอสนะ
ขอเบิ่งยายกันนะยายห่อนั่นเลยก็ได้ๆๆๆยายอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวขอขอเบิ่งก่อนขอเบิ่งก่อนเอาอันนี้
เนื้อมันยาวโอ้ยาวมันก็ยาวไม่ได้กินง่ายเลยยังไม่ได้นึ่ง
อยากกินเหรอ มันยังไม่สุกเลย
นึ่งก่อน
มันไม่กินข้าวเช้านะมันกินอย่างอื่น
อืมตอกใส่หัว
มันก็หิวข้าว
ใส่หัวทุกใส่หัวแห้งใส่ปะไม่อย่างมันบ่มีแดดเลย
ว่ายายก็เละเกิน
เอามันสุกเนาะแต่หึเอาละเพราะว่าสิเอา
เดี๋ยวว่าแฮ่งสุกแล้วแฮ่งแซ่บกล้วย
ไม่ว่า สุกมันจะหวาน
หวานแห้งแซ่บ
สอง
แต่ว่ามันเละไบโอเขาก็เลยว่าแหวะ
มันก็แวะอยู่ตลอดละมันนะอิหยังมันสิบ่แวะ
อืมอันใดอันสิบ่แหวะไปให้ยายพวกนั้นพวกยังไม่ตัดอย่าเพิ่ง
โอ้อันนี้นะวิธีการนั้น
เอาตองให้มันแห้ง
มันยังมีแตะตี
แหมมันยังมีแต่อย่างเนาะ
ตัวนั้นตัวเนาะ
วิธีวิธีทางลัดเนาะไปข้าตะเม่นอยู่กับยามเลยยังไหลเก็ด
ยามนี้มันยามฝนติมันครึ้มเนาะ
เออหน้าฝนฝนตก
เออ
ก็เลยเอาง่ายๆรวบลัดตัดตอนวิธีลัดทางลัดเขาทำเขาทำข้าวต้มอะไรกันเหรอ
ต้มนี่นะ
ผัดเหมือนกันเหรอ
แต่เขาไม่ได้ใส่
หรือนายย่าลืมมามาลืมนึกถึงไอ้เนี่ย ไอ้ที่จะตำเนี่ย ภาษากลางเขาเรียกหมากอะไร ลูกอะไรฮะฉันไม่รู้นะ
ผมจำไม่ได้ว่ามันลูกอะไร
ไม่ใช่จำไม่ได้ มันไม่รู้จักเลยแหละว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เตะเลยตองโอ้เตะดูตอง
เปรี้ยวจนกินไม่ลง
เดี๋ยว
เปรี้ยวสิก็ของมันเปรี้ยวเนาะ
กินไม่ได้เลยมันเปรี้ยว
บ่
อืม
นึ่งโดนอยู่บ่ยาย
พอแล้วก็ปีดนึ่งก็นี่แหละ
ชั่วโมงหนึ่งพอบ่
ชั่วโมงชั่วโมงบ่ฮอดโคก็มันไฟแห้งก็สิฮอด
อ๋อ ประมาณสี่สิบห้าถึงสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งเนาะ อ่า สุกแล้วติ
สุกแล้ว
แปล
อ้อหอมเลย
หอมคักเว้ยเอามาให้เปิดให้เขาเบิ่งอันนึงยาย
โอ้มันหอมมันหอมค่ะ
โอ้โห หอมมากเลยอ่ะ มีกล้วยด้วย
ใส่ทางทางใดทางนี้ก้อย
ยังไง
อ๋อ เป็นอันนี้บ่
แหนสอนตักกินเลย